เอาละก็ขอกราบ สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะคะ วันนี้ พี่มันก็ แบบ มีเทคนิคมาสอน นิดนึงเนาะ วันนี้นะคะเราก็จะ มีเทคนิคมาสอน อะไรมากมายนะคะทุกคนให้ทุกคนเนี่ย กดไปตรงโหมดนะคะนี่ตรงนี้เลยเนาะ แล้วก็กดเข้าไปนะคะแล้วก็เลือกโหมดอันนี้เนาะ กดไปเลยนะ แล้วก็ กดเริ่มเกมกดตรงนี้นะคะทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะ ทริคที่จะมาสอนวันนี้เนี่ย ก็ จะเป็น ทริคสั้นๆเนาะก็จะไม่ได้ยาวมากหรอก โอเคนะคะทุกคนหลังจากที่ทุกคนเข้ามาแล้วนะคะ ให้ทุกคนนะคะทำตามพี่วันได้เลยนะอันนี้แค่ปักธงโชว์เฉยๆนะ ทำตามพี่วันนะคะทุกคนเดิน เดินหรือวิ่งก็ได้นะ ทุกคนนะคะเดินไปหาอันนี้ตรงอันที่ ฝั่งซ้ายอันที่3นะคะแล้วกดตรงนี้ค่ะ กดนี้นะแล้วกดมาแล้วนะคะแล้วก็กด ตรงนี้เลยนะกดตรงไอ้นี่นะ กดไปเลยเนาะ นี่พอเรากดไปปุ๊บมันก็จะมี skill ให้เราเลือกใช้หลาย skill มากเลยนะคะอันนี้บอกสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะสำหรับ คนที่ยังไม่มี skill กดอะไรนะคะเราก็ลองเข้าโซนฟรีสไตล์แล้วก็ลองมาใช้กันได้นะ นั่นแหละก็ลองมาใช้กันได้นะคะทุกคนโคตรโคตรเจ๋งนะ นี่เนี่ยดูนะเดี๋ยวเราจะ วิวัฒนาสาธิตให้ดูนะเดี๋ยวเลือกปืนก่อน อันนี้นะ เดี๋ยววิวัฒน์เลือกปืนให้อันนี้นะ ไป โอเคนะแป๊บนึงไว้นะ โอเคเอากล้องมาไว้ตรงนี้นะ ดูนะ ทุกคน ทุกคนดูนะแป๊บนึง นะ แล้วก็ปล่อยไปเลยนะ เนี่ย มันก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคน อ้าวเดี๋ยวออกก่อน อ้าว trick ที่พี่มันจะมาสอนวันนี้ก็เป็น trick สั้นๆนะทุกคน ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะสำหรับใครที่ยังไม่เคยได้ skill แบบไม่มี skill กดอะไรก็ทำตามที่พี่เปิ้ลสอนที่สอนไว้นะคะ โอเคใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ bye bye.